ซื้อป่ายางไว้อีกหนึ่งแล้ว
มึงมัน
เออ ซื้อป่ายางไว้อีกหนึ่งแค่ดอนรับ ปลูกไปแปดปีได้ยี่มาหลาย
ได้ตัดมั่งแล้ว
ก็ช่อจอตัดให้เจ้าหนึ่งแล้ว เจ้าเดียวเกลียงคลิปเลือดแต่ตอ
ดีเลือแต่ต้อแน่นอนน้ำปลี
ให้ปองไปคุดนอนระหัวระไปนะ ปากปรินถึงหูเตี้ยจอยาง
แล้วก็ช่อจอก็ที่เอาเพื่อดินเรา
ดินเราแต่เราซื้อเราไม่ได้แลดินมันอยู่แก่เขา
ฮะ
ตีที่อยู่แก่เขานี่ก็ออกกลับหมด
ตีที่แกเขา
เออ
โชคดีแต่ว่าโอ้หัวกูเจียดออกหมดแล้ว
โอ้ย
นั่นเลยแกเขาอย่างแรงเลยอะ
หน้าแข็งมึงควันจุ๋มอย่างนั้นเลยนะ แล้วอย่าปาไปหน้าจริงก็ไม่เพีย อย่าเดือดร้อนพี่ นี่ไม่รู้ต่อได้บ้านเมืองอีกดีขึ้นสักที
นายเปียกในฐานะเป็นประชาชนกสชเข้ามาบริหารนายเปียกชอบตรงไหน
มึงชอบตรงไหนเปียก
ชอบที่รักษาความสงบ
มึงชอบที่รักษาความสงบ
เออ
รักษาได้ดี
ดีที่สุดเรื่องรักษาความสงบ เงินไม่ลาดนัดลาดแม่น้ำแต่เล็กคุณหมอคุยเดินไม่ได้เลยวังนี้สงบแล้วยังแต่แม่กาใบหน้าเดิน
สงบเลย
สงบเลย กาเมียใกล้วันต้องหน่วยเปล่าแล้ว
สงบแรงจะมึง ไม่รู้เล็กว่ายางต้องขึ้นลู่รอยว่าอีกไม่กี่วัน
มึงรู้
ไม่รู้เพื่อพระสุเทพซึ่งก็มาแล้ว คนนี้เนี่ยไปกับเราพวกเรา ไปช่วยชาติไปประท้วงกันก็ราคายางก็เศรษฐกิจ มึงไปมา
มาว่างไหมกู
มึงกลัวตายกูไม่รู้ว่าคุณไม่รักชาติ
ไปเคยไม่กลัวมั่งเราเรื่องตาย อย่าเคยแข็งนะ
เดี๋ยวมึงกลัวเลยไปกับลุงสุเทพนู่น
ลุงสุเทพมันเลยแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ป้าหญิงลักษณ์นั่น ทุกคนของเจ้าหยุดนี่ได้คุดควังนั่นแหละ ไปไปละไปกูมาว่าง
เก่งหนักหน้า ไอ้เปียกมันแรงเห็นจมเหมือนกัน
ก็ต้องดูไว้ก่อนให้รัฐบาลทำงานไปแล้ว
ครับทำแรกก่อนเรากับประชาชนตัวน้อยๆค่อยๆประหยัดค่อยๆอยู่กันไปก่อน
นายเปียกไม่กลัวเรื่องไม้กลาง
มาดีกว่าไร ลูกก็เป็นเรือนหมดแล้วกว่าไร ลูกเจ้าได้ผู้หมดแล้วลูกชายได้เมียหมดแล้ว ลูกเป็นเรือนก็มันบายใจไม่ต้องหวังว่า นี่ไม่กี่วันเมียก็ที่แต่งงานอยู่แล้วก็ ว่างเลยเมียได้เป็นเรือนนะดีเราไม่ต้องหวังว่าแรงนะ มึงไปด้วยนะปุ่นแก้วนะว่าวันเมียคู่แต่งงานนะ
แต่แต่งกับใคร
แต่แต่แต่งกับลูกเคยกูแหละ
คนบ้าแล้วกับโจเมียเรียกลูกเอ้ย มาได้ข้องไม่เมียเองยกให้เพื่อน
เดี๋ยวได้โคกไร คนใจเดี๋ยวหึงเมียนเหรอเพ่ มึงเชื่อแต่เวลาเราตายก็มันได้พวกไม่นี่ไอ้มันเอาเล็กเป็นเป็นไม่ดีเราได้เห็นกัน
บ้าเลย ให้เพื่อนบอก
เรามาให้เราเรามันกูก็เจ็ดพัน วัวกันมากอะ
คุ้มมือเจ็ดพันเมียคน
แล้วเอาเลยหนักหน้ากูขี้เกือบสี่สิบปีแล้ว แหนล้วนหมดแล้วเอาเลยแล้ว
นี่
เออไม่เอาแล้วควร เล็กก้อนเอาได้ช่วยตอนเช้าเช้าวันนี้รวยเลย แต่เล็กขนาดตดอย่างพลอเลยเมียกู
ปีปี
ตดออกเจอพัวไปฮะ ไม่เอาโดยวันนี้รวยเลย
บ้าไปเดี๋ยวนินตาเมีย
ไม่นินทาพัวมันไม่ใช่อะไรไว้หน้าพัวเมียเรา ได้ตั้งทำไรชายไม่เคยเลือก
เมียนายเปียกนั้น
นั่นแน่วันนั้นผมให้ไปหมื่นแปดก็ไปเที่ยวห้างไปได้โลมามาตัวละหมื่นสาม คนกันที่ที่ตายอยู่แล้วผมไปพามามา เดี๋ยวรักแรงว่าพัวเรามาก็ ไปลาดเจอไก่ต่อได้มาเจอปีกบอกกับพัวให้แดกคอ
เมีย
มึงเออ เดี๋ยวตัวตาวีดมานั่นพามาเลี้ยง แม่เอ้ยแม่โอ้จิงจกก็ไม่วิ่งต้องที่ไป ดังมาเลยควักแวกแวกแวก มามึงเออแต่ว่ารู้วันกูแกว่าเคยไปบ้านยกมือไหว้เรียบร้อย นั่นโจรขึ้นบ้านยกมือไหว้โจรหน้ายี่สิบ ผมกูว่าพันมันเอาหมดแต่ว่า
ออกมามึงรู้เรื่อง
รู้เรื่องไปแล้ว
ดานโอ้ จือเพื่อข้องมึงมา
ไอ้ควีโน่กู
อ๋อไอ้ควีโน่
อันนี้
เติบแล้วไหมไอ้ควีโน่เลี้ยงได้วันแล้ว
เติบเพื่อว่าซื้อไอ้ควีโน่วิ่งขึ้นนอนในวีก็เยี่ยมเสียแล้ว
ผมรู้ว่า เลี้ยงม้าอย่าเลี้ยงตัวเอียดเอียดเล็กๆป่าง่าหม้อมึง ลำใจมึงลำคอมึง กูไม่ไม่เลี้ยง เลี้ยงม้าต้องเลี้ยงตัวใหญ่ๆก็กูได้มาตวงจากโกมันมากพันกว่าดัง ตัวเต็มผิวเดี๋ยวเฮาไม่ต้องห่วง
เฮาเสียงดัง
เฮาตั้งตัว แหล่มาไม่เห็นแล้วเฮาไปแล้ว
เลี้ยงไว้ทำไมไรอ่ะ
เลี้ยงไว้เป็นหาน้อง ก็พูดแก้วนี่ก็ตัวใหญ่เลย
พันเลยปุ่นแกมามึงแกเอาเสียงดัง
ของกู
เออ
พันไอ้ร้อยที่วัดมากกว่ารังที่วัดที่เราที่เปิดตู้กาวห้องเนี่ยตู้มันเปิดไม่ออกไอ้ล็อกไว้เหรอ
มันมาแค่พอมึงจุ่มกับแม่มึงเดินล็อกไว้เลย
แล้วก็เรียกอะไร
ก็ว่าพันมามอกให้ตา
ยางเป๊บสักกรองกันเลยครับ ใจแน่เป็น นั่นให้ดอกเบี้ยอยู่ประดันนะ
ไม่รบเพื่อกูไม่จบหรอก งานการไม่ทำพุทธเมียเรา กลางคืนเยี่ยวใส่หูเรา
โอ้
กลัวมันกล้าออกนอกก็กราดพี่นางจะด่าป่ะ
พระพี่นางจะดา
เออคืนนั้นกูพาไปโลปลาในน้องมันเอาผีมาแล้วตอนนี้เจ้านางนางกินไส้อยู่ในไส้ดีวะ
ลอย
กราบน้ำ วิ่งตึงบ้านกลับมาตึงช่วยมีดที่เจียดก่อกูมัน
ว่าดาบเทวดามาช่วยแล้ว กูจับปลัดเรือนเลย
ลูกบ้าว่า
พ่อเป็นยอดมนุษย์ ป้าตั้งบ้านตัวตัดบ้านกู
บ้านเราจบทีวีแล้ว
งาน
โอ้ คืนนั้นเมียก็นอนละเมอช่วยใกล้กูเลยแจ้ง
กับลังเจนปนันเจิง กูต้องป้างว่าเพลิงพยาไฟ เหลือตั้งป้าปืนแตกเลย ลูกตาจูดกูต้องเอาเมีย
ลูกเบ้าไปเก็บไม้ว่าลุงมันว่าเอาไปเลย
พ่อเนตรนาคราช กี่เหลืองแล้ว
บ้านเรามันจอบนั่ง เมียเราวันร้อย ข้าวหุ้งไว้เต็มหม้อมดกูจะมากิน
ไปน้อย
ว่าให้เจ้าน้อยไว้ควันเลย มันสงสารว่าเจ้านู้ก็ทานไม่ข้าวอีกิน กูเปิดหม้อไม่มีก็สุก หันมาตีกระปุกก็ไม่มีก็จานเห็นเมียนั่งอยู่ที่นอกจาน
ไม่รู้เปล่งเปล่งได้ไง ก็เลี้ยวรอบกัน
รอบกันแม่ยายจีน่ากูกลางดึก
ใครทำอีลำยอง มึงใช่ไหมไอ้ขาว ทำไมเลวแบบนี้ฉันได้มาอยู่บ้านชายทองอย่าไปถองให้ดาวพระศุกร์
ทำตาช่วยกว้างกว่าหน้าดำมีเชี่ยงหัวกู ว่าอย่าเฉียงเลยแม่
ข้ามากับพระ
กูได้ครบไปเจ็ดที่ใจทันทีเลยกันกว้านแม่ยาย พอเห็นกว้านตกใจวิ่งลงคลองขี้ปลาบูทองไปขึ้นบางระจันนุ
ไปซอย
ไปนั่งมอกว่ามันกับแก้วน้ำมา
ไอ้ไร บ้ากันหมดเนี่ยคนทำไมได้ปั่นปลื้อ คายกันหมดแล้วไปเตะจำปลื้อ คายกันจริงคายกันจริง นู่นลูกเป้าผมคายอย่างแรง นั่งครับ คายลูกนายปุ่นแก้วคาย นอนโรงพยาบาลเลยกว่าป้าได้ห้าคืนแล้ว โรงพยาบาลน้อยนอนนอนโรงพยาบาลด้วยเด็กกลับไปนอนโรงพยาบาลตักชิ้นกับทุราตุกห้าคืนแล้ว ให้แล้วไม่ลูกอ่ะลูกให้ต้องคืนแรกนี่แม่จอกนอนต่อ ปื้อตกใจเขา
ตกใจขาห้อง
กับน้ำเกลือจ้องขวดจำมือเจ็บ ลำบากอีไตคนจนเรานอนโรงพยาบาลเอกชนรักษาดีจริงยาก็ดีแต่เราทางมันไม่ค่อยดี คนจน